Don't care how old, how old I am. Feels like I'm still a kid. No rules, no plan. I don't wanna be the same, the same as them. No rules, no chains, no framework to condemn.
มากันอีกแล้วครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ กับการแต่งแบบ Raptor กับสีเทาดำแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเอมาเฟียฟอร์ดนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรถแต่งหล่อๆ แบบนี้นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถอ่า Ranger นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเป็น สี่ ประตูยกสูงนะครับ สีเทาดำหรือภาษาบ้านๆที่เราเข้าใจกันคือสีเทาควันบุหรี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสียอดฮิตมากๆนะ บอกเลยนะครับว่ายอดฮิตมากๆ รถมาเมื่อไหร่หมดเมื่อนั้นตลอดนะครับ มากับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ Single Turbo Diesel นะครับ ให้ขุมพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ เรียกได้ว่าขับสนุกสนานแน่นอน ขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้หมดนะครับ อัตรากินน้ำมันบอกเลยนะครับว่าไม่ได้สิ้นเปลืองอย่างที่คิดนะครับ สิบ กลางๆมีให้เห็นด้วย แต่ว่าอยู่ที่เท้าของพี่ๆ เหมือนเดิมนะครับว่าชอบในความเร็วในอัตราเร่งมากแค่ไหน เหยียบเยอะก็เปลืองเยอะ อันนี้เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับผู้ชายที่เรารู้กันนะครับ มากันต่อนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะ เป็นสีเทาดำนะครับ แต่พิเศษกว่านั้นคือเห็นไหมครับ ในด้านหน้าของเขาเป็นชุดแต่งเห็นไหมครับ FORD ขนาดใหญ่นะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งของ Raptor นั่นเองนะครับ เป็นชุดแต่งแบบ Raptor เลยนะครับ สเกลแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มากับไฟ สาม จุด หรือเรียกว่า off lamp นั่นเองครับ ไฟตัวนี้สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นสีขาวหรือสีส้มนะครับ อันนี้อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจนะครับ อยากได้แบบไหนสีไหนบอกกับเราได้เลยนะครับ มาในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Multiflex แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็นไฟแบบว่ามีระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ กับเจ้าตัวโคมไฟหน้าของเขานะครับ มาพร้อมกับการแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดครอบนะครับ ตัวนี้โทนคุมเป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งของ Raptor นั่นเองนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ กันชนเห็นไหมครับว่ารูปลักษณ์หน้าตาของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเป็นกันชนหน้าที่คล้ายแบบ Raptor เลยนะครับ เป็นสเกลเดียวกันเลยแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ ไฟตัดหมอกสามารถใช้งานได้ปกติ และแถบด้านนี้นะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นสีดำด้านดำเงาหรือจะเป็นสีเทาบอกกับเราได้เลย ในส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ใช้ความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ เลี้ยวขวาติดขวา เลี้ยวซ้ายติดซ้าย ไฟไม่ได้ขาด ลูกค้าถามกันมาเยอะมากว่ารถใหม่ป้ายแดงทำไมไฟมันหายไปไหน มันเป็นระบบช่วยส่องสว่างเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับ มากันต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านข้าง ในส่วนของด้านข้างนะครับ เป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้นนะครับ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่ายังไงดี เรียกว่ารูปลักษณ์ของหน้าตาที่เปลี่ยนไปแล้วกัน ส่วนมากเราจะเห็นมากันที่แม็กขนาดขอบ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่คันนี้นะครับลูกค้านะครับชอบแบบสายลุยนั่นเองนะครับ อยากได้ความนุ่มนวลในการขับขี่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ลูกค้าจึงเลือกเป็นขนาดขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับ เป็นขอบ สิบแปด สีดำเงาแบบนี้เลยนะครับของ Galaxy นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับยาง เอ ที นะครับที่เป็นของ d c e n t i นะครับ หน้ายางของเขานะครับ ส องหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ นุ่มนวลแน่นอนนะครับ แต่ยางตัวนี้นะครับเป็นสายลุยอย่างที่บอกไปนะครับ ทรงแต่งแบบนี้สามารถขับได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นถนนดำนะครับ หรือจะเป็นถนนลูกรังนะครับ บอกบอกได้เลยว่าไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับ กับเจ้าตัวแม็กขนาดขอบสิบแปด และยางแบบนี้นั่นเองนะครับ มากันต่อครับ อย่างที่บอกไปด้านข้างเห็นไหมครับ ชุดแต่งแบบ Raptor คิ้วล้อนะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ มากับคิ้วกันสาดตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นไงครับ ด้านข้างเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับเบ้ามือจับด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นอกจากช่วยรักษานะครับ รักษาสภาพผิวเดิมของรถนะครับ กันรอย กันเล็บ กันรอยกุญแจต่างๆนะครับ ยังเท่อีกนะครับ อันนี้คือประโยชน์ที่ลูกค้าใส่ไปแล้วจะได้รับกับมันนั่นเองนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ คันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ เป็นภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะครับ มากับหน้าจอนะครับที่ขนาด แปด นิ้วนะครับ และหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้วนั่นเองนะครับ สามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นั่นเองนะครับ เชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะครับ สามารถดูพิกัดรถตัวเองได้ นัดศูนย์บริการได้นะครับ ทำได้หมดเลย สั่งสตาร์ทและดับเครื่องยนต์ก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของ Ford Pass ของเรานั่นเองนะครับ มากันต่อนะครับ ส่วนด้านข้าง ตัวนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ สามารถจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยนะครับ มาพร้อมกับฝาครอบกันรอยเท่ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวบอกอีกนิดนึงนะครับ พี่ๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่าตัวรถเนี่ยสลักดึงน้ำมันไม่มีแล้วถูกต้องครับ เราทำงานคู่กับระบบเซ็นเซอร์หรือ central lock ของเรานั่นเองครับ เพียงกดปลดล็อกแค่นั้นนะครับ น้องๆสามารถเปิดฝาถังเพื่อเติมน้ำมันได้เลยนะครับ อันนี้คือระบบใหม่ที่เราไม่มีสลักดึงแล้วนั่นเองนะครับ มากันต่อครับในด้านท้ายครับ ในส่วนด้านท้ายบอกเลยว่า ลูกค้าจัดเต็มมากๆนะครับ อ่ะมากับ roll bar นะครับที่เป็นของ Outlander แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นแบบมีไฟด้านบนนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ ไฟสามารถที่จะติดได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ไฟหลอกนะ ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ยังไม่พอครับ เห็นไหมครับว่านี่คืออะไรนะครับ อันนี้คือตัว roller lid นั่นเอง ขอขออภัยครับ ลิ้นพันไปนิดหนึ่ง เป็นตัว roller lid นั่นเองนะครับของ Hamer แต่ตัวนี้เป็นแบบ manual นะ เดี๋ยวใช้งานให้ดูนะว่าใช้งานได้ไงอ่าใช้งานง่ายๆนะครับ แค่ดึงมานะครับ เอียงนิดนึง นี่คือการปลดล็อกของเขานะครับ ปล่อยได้เลยนะครับอ่าเรียกได้ว่าหล่อมากๆนะครับ ใช้งานได้จริงด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรามีไฟเพิ่มมาอีกอ่าด้านขวาและด้านซ้ายมีเหมือนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูด้านนี้แล้วกันครับ ชุดนี้นะครับมีไฟรวมมาให้ด้วยนะครับ นอกจากมีตัว roller lid ที่ปิดท้ายแล้วยังมีไฟตัวนี้อีก และบอกก่อนว่าไฟตัวนี้นะครับเป็นระบบแบบใส่ถ่านได้นะ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับระบบไฟของรถเลยนะครับ เรียกได้ว่าทำให้ไฟของรถไม่รวนนั่นเองนะครับ ในส่วนฝาท้ายอย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่ง อ่านะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เห็นไหมครับ ด้านท้ายนะครับ ลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับ เป็นไงครับกับตัวท็อปที่ถึงจะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส แต่สามารถใส่ไฟแบบตัวท็อปได้นะ อันนี้อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ แนวทางนะครับ หรืออในเรื่องของราคาตัวรถนะครับ หรือของแต่งชุดแต่งต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถปรึกษาได้นะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ พูดคุยกันได้ทุกกรณีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขต่างของดอกเบี้ยนะครับ หรือส่วนลดตัวรถหรือจะเป็นเกี่ยวกับของแต่งนะครับ อยากได้ผู้ไหนแบบไหนเรามาพูดคุยกันนะครับ ปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก ห้า สอง นะครับ หรือแพลตฟอร์มที่ขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะครับ อยากได้แบบไหนเรามาคุยกัน ลูกค้ามีหน้าที่ให้โจทย์ เอมีหน้าที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
I like to work my wrist. I like to pop my shit. You ain't been through shit. Niggas on the net keep dissing. Now the boy missing, and they can't find who did it. Work the wheel, feel like Houdini. Eyes low, feel a real chingy. Mouth.